สวัสดีครับเพื่อนๆน้องพี่คนรัก F1 ทุกคนนะฮะกลับมาพบเจอกันกับผมแล้วเช่นเคยครับวันนี้ขอสวัสดีปีใหม่ไทยสวัสดีวันสงกรานต์นะครับ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ของผมทุกๆท่านนะครับไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี หน้าเก่าหรือว่า เอฟ ซี หน้าใหม่หรือว่าคนที่เพิ่งมารู้จัก กันกับผมในช่องนี้นะครับขอให้ทุกคน happy happy มากๆในวันสงกรานต์ในวันนี้ขอให้สุขภาพกายสุขภาพจิตสุขภาพใจเนี่ยแข็งแกร่งนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทุกสิ่งอย่างที่จะเข้ามาถ้าเกิดว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆก็จากหนักก็ขอให้กลายเป็นเบากันนะครับ happy ในวันสงกรานต์กันเนาะ ทุกคนครับสุดสัปดาห์นี้ไม่มีฟอร์มูล่าวันแต่สามารถที่จะไปลุ้น MotoGP ได้ครับ MotoGP ที่ Circuit of the Americas ดึกนิดนึงนะฮะในวันนี้จะเป็นรอบ Sprint Race ครับแข่งขันกันครึ่งทางก็จะเริ่มต้นเวลาประมาณสักตีสามไหวกันไหมฮะแล้วก็ ก่อนหน้านั้นก็จะมีรอบ qualify รอบอะไรครับถ้าเพื่อนๆสนใจอยากจะไปดูก็ช่องสโปทีวีหนึ่งนะครับพิมพ์ภาษาอังกฤษเข้าไปเลยนะฮะสโปทีวีแล้วก็หนึ่งครับก็ตั้งแต่ประมาณสักสี่ทุ่มนิดๆนะครับก็จะเริ่มกิจกรรมการฝึกซ้อมรอบสุดท้ายนะครับหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่การ qualify นะฮะแล้วก็ตีสามก็มาลุ้นนะครับรอบรอบ sprint race กันเนาะ แต่ประเด็นวันนี้ที่ผมเตรียมมาเล่านะครับเรื่องราวของ F1 ของพวกเราก็คือจะมาพูดถึงเก้าอี้ของ Mercedes ที่ว่างลงจากกรณีท่านเซอร์จะย้ายไป Ferrari ในปีหน้าเนี่ย มีรายชื่อนักแข่งหลายๆคนนะครับที่แวะเวียนมาให้นักข่าวให้สื่อเขาได้เขียนเขาได้วิพากษ์วิจารณ์กันอยู่นะครับแต่ล่าสุดดูเหมือนว่าน้ำหนักจะเทมาที่ Carlos Sainz นะครับนักแข่งผู้ซึ่ง ไม่มีที่อยู่ที่ไปแล้วใน Ferrari ครับเพราะว่า เก้าอี้ของเขาก็จะถูกแทนที่โดยท่านเซอร์ ถ้าเกิดว่าดีลนี้เกิดขึ้นจริงนั่นหมายความว่า Mercedes กับ Ferrari เขาแลกนักแข่งกันนั่นเองนะฮะ ก็มีภาพมีอะไรเห็นหลุดออกมานะครับว่ามีการไปพบกันนะครับ Carlos Sainz ทั้งพ่อทั้งลูกนะฮะก็จะไปเจอกับโตโต้วูฟนะครับก็จะมีการเจรจากันแต่เหมือนรายงานบอกว่าทาง Carlos Sainz เนี่ยต้องการสัญญาที่มันยาวๆเราเห็นนักแข่งระดับ big name หลายๆคนนะครับเวลาต่อสัญญาเนี่ยเขาจะต่อแบบ มันสองปีขึ้นอยู่แล้วล่ะนะครับสองปีเนี่ยเป็น basic มากๆแล้วล่ะในตอนนี้นะฮะบางทีมก็อาจจะเหมือนเป็นปีต่อปีแต่ด้วยซ้ำนะสำหรับนักแข่งที่ อาจจะยังไม่มีประสบการณ์หรือว่านักแข่งที่ไม่ใช่ระดับ big ๆเนี่ยแต่ถ้าเป็นระดับ big ระดับหัวแถวทั้งหลายเนี่ยเขาจะประมาณว่าไม่ได้บอกว่าเท่าไหร่แต่รู้แน่ๆนะครับว่าสามปีสี่ปีขึ้นไปซึ่ง Carlos Sainz ก็ต้องการตรงนั้นนะครับแต่ดูเหมือนว่า Mercedes เนี่ยจะไม่สะดวก ทำไมต้องไม่สะดวกฮะทุกคนครับ สาเหตุหนึ่งนะฮะคงจะมีหลายสาเหตุแหละแต่สาเหตุน่าจะมีประเด็นนี้ด้วยนะฮะว่าทำไมท่านเซอร์เนี่ยถึง จะต้องไป Ferrari ทำไมไม่อยู่ต่อใน Mercedes เนี่ย ท่านเซอร์เองก็ต้องการสัญญาในแบบนั้น แต่ดูเหมือนว่าทาง Mercedes เองน่าจะให้มาประมาณนี้นะครับให้มาแค่เท่านี้อ่าก็คืออาจจะเป็นประมาณสองปีอ่ะ เขาเลยมองว่าโอเคนะครับ ดูเหมือนจะเจรจากันไม่ได้แต่คราวนี้เหมือน Carlos Sainz ก็จะมาแนวนี้เหมือนกันนะครับแม้ว่าจะอายุน้อยกว่าท่านเซอร์เนี่ย แต่ความเป็นไปได้คงจะจะยากเย็นอยู่เหมือนกัน นะฮะว่า โอเคละก็เลยเหมือนว่าไม่ใช่ว่าไม่อยากได้นะคืออยากได้อยู่นะครับอยากได้อยู่ Mercedes เองก็ก็สนใจแล้วคือฟอร์มของ Carlos Sainz ตอนนี้น่าจะเป็นคนเดียวหรือเปล่าครับที่สถิติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โพเดียมอ่ะ แม้ว่า <coughs> ในที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะมองนะฮะว่าโอเคพูดถึง Ferrari ก็คงจะนึกถึงชาร์ลเลอแคลร์แต่สถานการณ์ความเป็นจริงก็ตามที่ได้เห็นนะฮะว่า Carlos Sainz ในปีนี้ก็คือผลงานเนี่ยเริ่มต้นเปิดหัวได้ดีแล้วก็ชนะแม้ว่าชัยชนะของเขาจะมาพร้อมกับเขาเรียกว่าอะไรนะคือ มันเป็นดวงแตกของแม็กซ์นะครับอ่าแต่ใดๆแล้วก็ตามเขาก็ยังอยู่หน้าเลอแคลร์ไงถูกป่ะฮะ Ferrari ก็ยืนหนึ่งยืนสองสนามที่ผ่านมา กับโพเดียมอันดับที่สามนะครับก็คือมาจากการแซงเพื่อนร่วมทีมนั่นแหละมันไม่ใช่ว่าเป็น team order เป็นอะไรหรอกฮะทุกคนก็คือมันมาจาก โอกาสและก็ฝีมือล้วนๆนะฮะในเมื่อชาวเองก็มันยื้อได้แค่นี้มันไม่ไหวใช่ไหมล่ะยังไงก็ต้องก็ต้องยอมให้คนที่เรียกว่ามีศักยภาพที่ดีกว่าเนี่ยแซงผ่านเข้าไปเลยทำให้ตอนนี้ก็คือ แบบนี้เหมือนจะหวานเจี๊ยบเลยใช่ไหมว่าโอเคเป็นโปรไฟล์ที่ดีให้ได้ไป ต่อรองนะครับกับทีมนั้นทีมนี้ได้นะครับก็มีข่าวลือแหละว่าจะไปเป็นตัวหลักตัวยืนให้กับ Audi ไหมนะครับแต่แน่นอนนะว่านักแข่งเนี่ย เวลาที่เขาว่างงานลงไปเนี่ยนะครับแล้วยิ่งเป็นนักแข่งที่พอว่างงานแบบ ของคาร์ลอสเนี่ยแล้วทีนี้ผลงานดีอ่ะ ผลงานดีนะฮะมันก็ย่อมเรียกว่าถูกเชื่อมโยงข่าวเขาก็จะเล่นกันได้ง่ายขึ้นนะครับว่าเอ้าเดี๋ยวไปแทนเพเรสบ้างละ เดี๋ยวจะไปเป็นตัวหลักตัวยืนให้กับ Audi บ้างละนะครับอ่าแต่ล่าสุดนี้ก็มา Mercedes จริงอยู่นะครับว่า ในก่อนหน้านี้เราอาจจะมองฮะว่าโตโต้เองก็น่าจะปลื้มเจ้าหนูอันโตเนลลี่หรือเปล่านะฮะดาวรุ่งอิตาเลียนนะครับวัยแค่ สิบเจ็ดสิบแปด ปีเองเนี่ยตอนนี้ลงแข่งในฟอร์มูล่าทูใช่ไหมแต่ด้วยความที่ ฟอร์มูล่าวันเนี่ยมัน มันเขี้ยวนะทุกคนนะไม่ใช่ว่าเฮ้ยคุณเป็นนักแข่งพรสวรรค์สูงอะไรอย่างเงี้ยแต่ประสบการณ์ชั่วโมงบินอาจจะยังไม่ยังไม่ถึงตรงนั้นเนี่ย บางทีอาจจะเสียของนะจะว่าไปแล้วเนี่ย นะครับเรารีบร้อนเกินไปในขึ้นมาอาจจะแป๊กอาจจะเสียของพอเสียของปุ๊บแล้วเนี่ย มันเหมือนจะกู่ไม่กลับเลยนะ ดังนั้นก็คงจะต้องใจเย็นๆก่อนอะไรอย่างนี้ไงนะครับใจเย็นก่อนรอจังหวะหาอะไรนะครับแล้วก็ ค่อยเป็นไป step by step น่าจะเป็นหนทางที่โตโต้น่าจะคิดมุมนี้ด้วยนะครับก็เลยทำให้ตอนนี้เหมือนเชื่อมโยงมาที่ Carlos Sainz อืมนะครับเพื่อนๆมองประเด็นนี้ยังไงฮะว่าไป Mercedes เนี่ยจะ work ไหม นะครับแล้วก็ Mercedes เนี่ยพร้อมที่จะกล้าเสี่ยงกับนักแข่งชาวสเปนผู้นี้หรือเปล่า ตามจริงแล้วถ้าย้อนไปดูประวัติของคาร์ลอสเนี่ยไม่ธรรมดานะฮะทุกคนก็อยู่มาโอ้หลายทีมมากฮะนะครับอยู่มาหลายทีมเลยแหละประสบการณ์เนี่ย ถือว่าพอตัวยังไม่ใช่นักแข่งที่อายุมากที่สุดในกลุ่มที่แบบจะสามสิบกว่าๆแล้วไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับแต่ด้วยความที่โอเคนะฮะ เส้นทางเนี่ยอาจจะอยู่ทีมนั้นทีมนี้ไปอย่างเงี้ยไม่ได้ว่า ไม่ได้เป็นตัวหลักตัวยืนของทีม นี่อาจจะเป็นความ จะบอกว่าเป็นความน่าเห็นใจพูดได้ไหมฮะคำนี้ฮะความน่าสงสาร อืมก็ ไปอยู่ Red Bull นะครับ ก็โอเคนะฮะไปประกบเวอร์สตัปเปนเนี่ย โอเคกลับกลายเป็นว่าเวอร์สตัปเปนก็เป็นตัวหลักตัวยืนของทีมในอนาคต นะฮะ แล้วก็ครั้งหนึ่งนะครับมาอยู่ในแมคลาเรนก่อนจะไปแมคลาเรนก็มาอยู่เรโนซึ่งยังไม่เป็น อาร์ พี ในตอนนั้นใช่ไหมฮะ ก็ถือว่าเป็นตัวหลักตัวยืนไหมมันก็ไม่เชิงหรอกเพราะว่าก็ต้องย้ายสลับออก มาอยู่แมคลาเรนนะฮะก็ คิดว่า <coughs> น่าจะนะครับน่าจะเป็นตัวหลักตัวยืนได้แต่ปรากฏว่าค่ายส้มเขาก็มีเด็กของเขา ก็คือแรนโดนอริสเนี่ยอยู่ในตรงนี้ ก็เลยทำให้นะครับจะต้องโยกย้ายถ่ายเทมา Ferrari พอมา Ferrari ก็ได้ไหมไม่ได้อีกเพราะ Ferrari เขาก็จะมีชาร์ลเลอแคลร์อยู่แล้วอย่างที่ผมบอกไปว่านึกถึงชาร์ลเลอแคลร์ก็นึกถึง Ferrari นึกถึง Ferrari ก็นึกถึงชาร์ลเลอแคลร์ ก็เลยกลายเป็นนักแข่งจอมพเนจรคนหนึ่งเลยแล้วกันนะฮะถ้าเป็น MotoGP ผมคงจะเปรียบเทียบเป็นโจฮันซาโก้นะฮะนักแข่งหมายเลขห้าของทีมของทีม แอล ซี อาร์ Honda ก็อยู่กันมันจะทุกทีมไปแล้วอ่ะเออนะฮะแต่นะครับอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยก็มีผลงานนะทุกคน ไม่ใช่ว่าไปเรื่อยๆแล้วบอกเฮ้ยจับต้นชนปลายไม่ถูกหาผลงานไม่ได้ไม่ใช่นะ ผมว่าเขาเขาก็มีผลงานอยู่เหมือนกันแล้วสิ่งที่ จะทำให้ได้จากนักแข่งนี้ผมว่าจุดเด่นของเขาอย่างหนึ่งก็คือผมว่าเขาเขามีความเป็นนักวางแผนนะ แม้ถ้าเกิดว่า retire ออกจากนักแข่งไปแล้วนะครับอีกไม่รู้กี่ปีข้างหน้าหรอกนะอนาคตเนี่ยถ้ามาทำงานใน f1 นะครับมาอยู่ในส่วนของเบื้องหลังนี่น่าจะเหมาะกับแผนกวางแผนฝ่ายกลยุทธ์นี่เพื่อนว่าไหม เหมือนเขามี sense นะครับในการที่จะคิดคำนวณในการที่เอาอะไรต่างๆเออจากที่จากที่ได้เห็นนะหมายถึงว่าเนี่ยมันมันมันชัดเจนนะครับคุณสมบัตินี้ตอนอยู่ Ferrari นี่แหละ รู้สึกว่า หรือมันจะเป็นเพราะว่า ฝ่ายวางแผนของ Ferrari ไม่ได้หมายถึงปีนี้นะครับปีที่ผ่านมาเนี่ย ชอบบงชอบอะไรเราก็เลยได้เห็นความคิดอะไรบางสิ่งบางอย่างของตัวนักแข่งก็คือคาร์ลอสเนี่ย มันดูโดดเด่นขึ้นไหมอะนะฮะคือถ้าทีมมันวางแผนมาแบบเป๊ะๆแบบไร้ที่ติจริงๆเนี่ยโอเคเราก็จะไม่ได้เห็นคุณสมบัติตรงนี้ แต่เนี่ยทีมวางแผนมาอย่างนึงแล้วนักแข่งเขาก็อาจจะสื่อสารออกมาอีกแบบนึงเราก็เลยเหมือนคล้อยตามนักแข่งก็เลยทำให้รู้สึกว่าเฮ้ย นักแข่งคนนี้ไม่ธรรมดาเฮ้ยมีมีความ เป็นนักวางแผนมีกลยุทธ์ในการขับที่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับรู้จักที่จะแบบว่าคิดตรงนั้นตรงนี้วางแผนได้ใช้ได้เลยนะอย่างเงี้ยเราอาจจะเลยเห็นเห็นข้อตรงนี้นะฮะแต่นั้นผมเลยคิดว่านะครับประสบการณ์ขนาดนี้เนี่ยโอ้ผมว่าคู่ควรอยู่นะ ถ้าถ้าถามแบบส่วนตัวจริงๆนะผมว่าคู่ควรอยู่ฮะกับกับ Mercedes Mercedes แน่นอนนะครับว่าเขาก็มีจอร์ลเซลนะครับที่เป็นตัวหลักตัวยืนเป็นเด็กสร้างเด็กปั้นอยู่แล้วเนี่ยแต่ ประสบการณ์ของจอร์จเนี่ยผมมองว่าถ้าจะให้จอร์จเป็นตัวหลักแต่เพียงผู้เดียวแล้ว มีเด็กใหม่ขึ้นมาในช่วงระยะเวลาใกล้ๆเนี้ยส่วนตัวมองว่าอาจจะยังยัง ยังไม่เพียงพอกับทีมนะฮะคิดว่าทีมน่าจะต้องการ คนที่มีประสบการณ์นี่มามาคู่กันกับจอร์จดีกว่านะครับในในตรงนี้ก่อนที่แบบว่าจะมีดาวรุ่งหรือว่าจะมีอะไรในอนาคตเพราะว่าอย่าลืมนะว่าถ้าโตโต้จะเอาแอนโตเนลลี่จริงๆเนี่ยเขายังอายุยังไม่ถึงยี่สิบเลยฮะยังมีเวลาได้เอาขึ้นมาพักไว้ในทีมทีมทุกทีมมาเป็นวิลเลียมส์ใช่ไหมฮะอ่าก็ว่ากันไปนะจะไปไปทีมไหนก็แล้วแต่เนี่ย นะครับอาจจะยังไม่ต้องใจร้อนยังไม่ต้องรีบเร่งขนาดนั้นนอกจากว่าจะกลัวว่าจะโดนคนอื่นฉกตัวชิงตัวไปอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะครับอันนั้นก็คือไปต้องไปวางแผนเรื่องของสัญญงสัญญาหรือว่าจะขึ้นมาอะไรยังไง ก็ไอ้ตรงนั้นให้สามารถที่จะผูกเอาไว้โดยที่ไม่ต้องเอาขึ้นมาเสี่ยง น่าจะเป็นหนทางที่โอเคกว่านะครับอ่ะนั่นก็เป็นแต่เพียงข่าวลือนะครับที่เอามาคุยมาเล่าให้ฟังเพื่อนๆครับ ยังไม่มีการยืนยันนะครับยังไม่มีการจรดปลายปากกาแต่อย่างใด นะซึ่ง ผมก็คิดว่านะครับถ้าคาร์ลอสเนี่ยนะครับผลงานเป็นไปในแบบนี้เรื่อยๆกล่าวคือยังมีโอกาสลุ้นโพเดียมทุกๆสุดสัปดาห์อย่างเนี้ยสัปดาห์ข้างหน้านะครับจะไปเจอกันที่จีนนะฮะในหลังสงกรานต์ไปเนี่ย ถ้าเกิดว่ายังยังมีโอกาสตรงนั้นไปปุ๊บเนี่ยบางที Mercedes อาจจะต้องเร่งรีบตัดสินใจนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่า นะครับถ้าผลงานดีเนี่ยผมว่าทีมอื่นๆก็คงจะสนใจอยู่แล้วมั้งใช่ไหมล่ะเออแล้วก็นักแข่งที่มีประสบการณ์มีอะไรอายุก็ยังไม่ถือว่า นักแข่งยังไม่ถือว่าจะเป็นจอมเก๋าอะไรขนาดนั้นนะครับอายุเนี่ยยังใช้งานได้อีกหลายปีแต่ประสบการณ์แต่ความสำเร็จแต่ผลงานเนี่ยมีให้เห็นในแบบนี้เนี่ยคิดว่ามันมันมันก็น่าจะเรียกว่าทำให้เนี่ยตลาดก็ดูดูจะปั่นป่วนอยู่เหมือนกันนะครับทุกคนนี่แหละฮะทุกคนว่าถ้าหลุดไปเนี่ยแล้ว มันมีผลงานติดไม้ติดมือเนี่ยเวลาเจรจามันก็คุยกันได้ได้ง่ายขึ้นต่อรองกันได้ง่ายขึ้นแล้วก็ไม่ได้ว่ามีแห่งเดียวนะครับสามารถที่จะเลือกได้อะไรอย่างนี้ไงแต่ตรงกันข้ามนะครับถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในช่วงขาลงแล้วที่นี้ทีมไม่ไปต่อกับคุณเนี่ยมันเหนื่อยนะฮะมันเหนื่อยจริงๆนอกจากทีมนั้นน่าจะมันจะต้องแบบว่ามีอะไรที่มันลงล็อกจริงๆมันจะต้องมีอะไรที่มันพอเหมาะพอเจาะ คุณอาจจะมีสปอนเซอร์นะครับติดสอยห้อยตามไปในขณะที่ทีมที่คุณจะไปเนี่ย เขาขาดแคลนทรัพยากรตรงนี้พอดีนะครับเออคุณเอาตรงนี้ไปเสริมให้เขาเนี่ยโอเคทีมก็ happy แม้ว่าผลงาน ที่ผ่านมาของคุณเนี่ยมันจะยังจับต้องไม่ได้เท่าไหร่เนี่ยแต่โอเคสถานการณ์ของทีมต้องการอะไรจากคุณเนี่ยคุณไปเติมเต็มให้ตรงนั้นก็ถือว่า ไปกันได้หยวนหยวนกันได้ใช่ไหมล่ะแต่กรณีของคาร์ลอสนี่อันนี้น่าจะไม่ใช่ประเด็นนี้นะน่าจะเป็น ผลงานล้วนๆมากกว่านะครับที่จะมาชี้จะมาตัดสินอนาคตของเจ้าตัวว่าจะไปอยู่ไหนอย่างไรว่าจะไป Mercedes เหมือนกับข่าวลือไหมว่าโอเคสัญญาระยะยาวไม่ได้ให้นะนะครับแต่สองปีผมว่าเขาน่าจะโอเคนะฮะ สองปีมันก็เพียงพอนะครับถ้าดีก็ได้ไปต่ออะไรอย่างเงี้ยมันอยู่ที่เขา คือสัญญาที่อยู่นานๆเนี่ยผมผมผมเข้าใจแล้วว่าบางคนก็ต้องการเพราะมันสบายใจถ้าเกิดว่าปีนี้แป๊ก ปีที่สองกดดันเลยปีสุดท้ายเนี่ยถ้ามาแป๊กอีกปุ๊บรูดเลยนะฮะไม่ได้ไปต่อ แต่ถ้าสัญญา สาม ปี สี่ ปีเหมือนกับแฟร์นันโดนอริสเหมือนกับแม็กซ์เวอร์สแตปเปนเหมือนชาร์ลเลอแคลร์อย่างเงี้ยนะฮะมันก็สบายใจนะครับเออมันมันก็จะทำให้มีสมาธิมากขึ้นหรือเปล่าในการทำงานใช่ไหมอ่ะทุกคนนะครับนี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากนำมาเล่าสงกรานต์ไปเล่นน้ำที่ไหนกันบ้างนะครับ ทุกคนผมก็เป็นห่วงเป็นใยทุกท่านเสมอนะฮะเรื่องของ ใครที่เป็นสายดื่มทั้งหลายนะครับสายเมาทั้งหลายนะครับจะขับรถขับราอะไรยังไงก็ให้ระวังนะฮะสงกรานต์ผมเข้าใจว่าด่านคงน่าจะเพิ่มมากขึ้นไม่น่าจะหยุดนะทุกคนดังนั้นเจอมาเนี่ยหนักหน่วงเหมือนกันนะครับไม่อยากให้เสียประวัติไม่อยากให้ไปสร้างเรียกว่าความเสี่ยงบนท้องถนนนะครับอยากกินอยากดื่มอะไรไม่ห้ามเต็มที่เลยแต่ ซื้อจัดหามาให้พอนะครับอยู่ตรงไหนก็ปักหลังกันตรงนั้นเลยนะครับอย่าตะเวนอย่าอะไรในขณะที่คุณกำลังมึนเมาเนี่ยนะครับไม่อยากให้เพื่อนๆเจอสถานการณ์ที่ไม่ดีนะครับผมเองก็มีประสบการณ์นะครับทั้งกับตัวเองในเมื่อก่อนทั้งกับ คนใกล้ตัวนะครับพลาดพลั้งกันไปบางทีก็ไม่มีโอกาสมานั่งคุยนั่งเล่า มานั่งเตือนนั่งสอนกันแบบนี้นะครับถือว่าเดินทางไกลกันไปหลายๆคนกันแล้วเนาะลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าขอให้ทุกคนแฮปปี้ในวันสงกรานต์สวัสดีครับ